อยู่ที่โอ้โหมองไม่ทัน
บอลมาที่บุญชูย้อนมาที่ซาเวสใส่ซ้ายเรียบ
เรียบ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 
เฮ้ย go go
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 go นี่แหละครับกลับมาที่ MJ ยกข้ามมาจังหวะนี้คอปเตอร์ go
เฮ้ย
ยังอยู่
โอ้ไอ้คานคอปเตอร์มาที่
ไอ้คาน
MJ หนึ่งครั้งมาที่คอปเตอร์ตัวบัคของ BG ปทุมยูไนเต็ดยกเข้ามาลูกนี้แล้วก็แม่ยังมงตาย
ไป
เรียบ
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 ยังอยู่
แล้วใส่ซ้ายลูกนี้ยังอยู่สำหรับ BG ตัดบอลมาที่ซาเวทฮะ
อาร์แมซาเวทยกข้ามมาจังหวะนี้มาที่บุญชูหมายหนึ่งทีว่ายังไงโอ้โหยังไงจังหวะนี้เอ็มแล้วก็เจเอาใช่ป่าวะเยี่ยมมวย
จ่ามอแล้วมอมาที่บุญชู
ยกข้ามมาอยู่ในโพ
พระ
เพ
เรียบ
ยังอยู่
เอาไว้สัก
คอยเอ็มเจยกข้ามมาหนึ่งทีเป็นด้านนิววรเมธนิววรเมธยกข้ามมาหนึ่งทีเอ็มเจจับแล้วก็ดึงขึงแล้วมีใส่ขวาเข้า
go
ยังอยู่แล้วนิววรเมธยกชิปข้ามมาได้สวยจังหวะนี้ดูบอล
แล้วเรียบ
ยังอยู่ คอปเตอร์ยกข้ามมาหนึ่งทีที่เอ็มเจมงเช็ดมาสวยแล้วก็
เรียบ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 
แล้วก็มาว่ายังไงจับแล้วก็ดึงคืนเข้ามาแล้ว go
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 อะเฮือ
เฮือ
เฮือ ชิคาดูชู
จิกาลชา
ชิคาดูชา
จิกาลชูชาชาชูชูชา โอ้ยเอาแล้ว
โอ้ยสถิติใหม่อีกแล้ว3 นาที
โอ้ย
โอ้โห
แม่รอบโมบายเป็นลำพูนนะ4 นาที นี่แต่เราคนโตเป็นบีจี3 นาทีเกทับไปดิ
แล้วก็แม่หมาจังหวะนี้ว่ายังไงโอ้โห โพ
พระ
เพ
เอาไว้บอลยังอยู่ที่ซ้ายขวาเรียบ
ยังอยู่
โอ้ไอ้สาว
บาจอบ
ไอ้สาว
ชิบไปฝากไปหนึ่งทีไปเลยไประวาตีโกอาเวโก้
โก้
โก้เฮ้ย ไอ้คาน
บัต
ไอ้คาน
เอาไว้มากิษณากรรมแม่ตกมาทางซ้ายให้กับอองเอ๋ยออง
ชูอาร์แม่อองเอ๋ยอองชูจัดแล้วก็ดึงขึงบิดออกมาแล้วนี่โก้
โก้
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 แบบนี้ก็กระเด็นเพชรแท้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 โอ้ยมันเชื่อยกเข้ามาลูกนี้ธีรทรบุญมาทันมาที่วีรเทพมาที่วีรทรยกมาที่วีรพันธ์แล้วก็วีรเทพใส่โอ้ยเรียบ
เรียบ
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 เรียบ โอ้โห
แผนเดิมเลยเหมือนครึ่งแรกเลย
โอ้โหนี่ฮะเอาเว้ยได้เร็วทั้งสองครึ่งเลย ตบมาทางด้านซ้ายกับธีรทรบุญมาทันลูกนี้หลุดมาแล้วก็ยกเข้ามาเลือก
ยังอยู่
เลือก
แล้วก็
เลือก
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 เฮ้ย เอ็มจรันโอ้โหลูกผมตึงเฉยโอ้โหแอคแหม จบรายการนี้มาตัดผมเลยนะเอ็มจรันนะ แกมาตัดผมเลยนะ แกก็ได้ไม่ต้องมาลูบไปลูบมานะทีฮะกลางสนามครับเป็นต่อมาที่นะธีรพงศ์เอาไว้สำหรับธีรพงศ์ต่อมาที่วีระเทพจังหวะนี้แล้วก็เลี้ยว
โอ้โห
Here we go
Here we go
go go go go
ยกกลับมาอานนท์แล้วก็ที่โก้โก้
go
โอ้โหไอ้สาว
บัดจอบ
ไอ้สาว
จังลุย
ไอ้เซม
ไอ้เซมแอบเมียซื้อรองเท้า
เดี๋ยวก็โอ้โหคนรู้ทั้งประเทศแล้ว
โอ้เอาแล้วบอลเตียโก้เอาเวสซ้าย
แล้วก็เรียบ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  เอาด้วยมาเหมือนกัน โอ้มาช้าแต่มานะ
นี่มาช้าแต่มานะแรกติดตื้อมาเป็น2
ประตูต่อ
4ฮะ